มาดูการจัดระเบียบประมงผิดกฎหมายกันบ้างนะคะหนึ่งในเครื่องมือประมงที่ผิดกฎหมายก็คือโพงพางค่ะหลังจากที่มีการจัดระเบียบกันแล้วนะคะจะพาไปที่สมุทรสาครนะคะปรากฏว่าชาวประมงบอกว่า
ครับ
พอจัดระเบียบแบบนี้งดใช้โพงพางแล้วสัตว์น้ำมีจำนวนเพิ่มขึ้นกุ้งเนี่ยสามารถจับได้ด้วยมือเปล่าเลยนะคะเป็นกุ้งแชบ๊วยวันหนึ่งเนี่ยทำรายได้ได้จำนวนมากเลยค่ะชาวประมงพื้นบ้านที่สมุทรสาครนะคะก็จับกุ้งหอยปูปลาได้ครั้งหนึ่งจำนวนมากๆหลังจากที่เจ้าหน้าที่รื้อโพงพางเครื่องมือทำประมงผิดกฎหมายออกไปเมื่อประมาณ
ครับ
4 เดือนที่ผ่านมาค่ะกุ้งหอยปูปลาขยายพันธุ์เจริญเติบโตได้เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะกุ้งทะเลหรือแชบ๊วยนะคะชาวประมงสามารถจับกันได้ด้วยมือเปล่าแบบนี้เลยจับกันทั้งกลางวันและกลางคืนในช่วงที่น้ำลงชาวบ้านจะเรียกวิธีนี้ว่างมกุ้งค่ะแต่ละวันจะได้กุ้งแชบ๊วยที่จับได้ด้วยมือเปล่าวันละ 2-3 กิโลกรัมต่อคนในเวลาแค่เพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะคะนำไปขายจะได้ราคากิโลกรัมละไม่ต่ำกว่า 200 บาทชาวบ้านก็มีรายได้เฉลี่ยวันละ 600-800 บาทเลยทีเดียวอันนี้เป็นผลดีที่ชาวประมงยอมรับแล้วว่าเป็นผลดีจากการจัดระเบียบการทำประมงพื้นบ้านทีเดียวค่ะ
มี SMS เข้ามาให้กำลังใจคุณปอกันเยอะเลยนะครับรวมถึงเข้ามาบอกว่าดูตะเวนทุกวันเลยยกเว้นเสาร์อาทิตย์ทำไงดีอะ
ใช่ค่ะ ก็งดไงเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์อยากดูไหม อยากดูเดี๋ยวจะได้ให้พี่ออนมาช่วยจัด
อ๋อคุณอรชุนจะมาอยู่แล้วใช่ไหมคะ <laughs> อาสาจะมา
<laughs> มาโยนกันไปโยนกันมาเราต้องมาเป็นคู่ขายเป็นแพ็ค
ได้ค่ะ